คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าพระเอกหนุ่มหล่อของเราอย่างคุณโป๊ปธนวรรธน์นะคะเขาบ่นเหงาค่ะอยากมีแฟนแฟนคลับก็เลยยกป้ายไฟเขียวเชียร์เบลล่าซะเลยค่ะบอกจีบซี่สวยตรงสเปคขนาดนี้เนี่ยงานนี้จะมีลุ้นหรือเปล่านะเรียกได้ว่าสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะก็ครองโสดมาพักใหญ่ค่ะจนเพื่อนๆรอบข้างเนี่ยมีแฟนกันเกือบจะหมดแล้วนะคะเลยทำเอาพระเอกเจ้าเสน่ห์ของเราเนี่ยก็คือคุณโป๊ปธนวรรธน์ค่ะออกปากถึงขนาดบอกเหงาอะแถมยังขอให้เพื่อนช่วยหาแฟนให้อีกด้วยนะคะงานนี้เนี่ยเข้าทางกองเชียร์ที่มีการยกป้ายไฟใหญ่เลยค่ะลุ้นมากๆให้จีบนางเอกคู่จิ้นก็คือเบลล่าราณีแคมเปญค่ะถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ยพี่โป๊ปบอกว่าหัวใจยังนิ่งๆอยู่ไหมคือพี่โป๊ปเขาก็บอกว่าเหมือนเดิมเลยเหมือนแบบตอนนี้มันก็เริ่มชินแล้วเมื่อก่อนก็ยังมีนะสาวๆเข้ามาบ้างอะแต่พอมันโควิดปุ๊บสถานการณ์เปลี่ยนเลยจากปกติก็แบบมีให้มันกระชุ่มกระชวยตอนนี้โควิดทุกอย่างนิ่งกริบเลยค่ะอยู่กับเพื่อนเตะบอลฟิตเนสตีกอล์ฟอย่างเดียวแล้วก็มีการคุยกับรุ่นน้องนะว่า หาแฟนให้หน่อยดิแต่ว่า เหมือนก็พูดเล่นๆกันนะคะก็นั่นแหละเพราะว่าเราเหงาไงบางทีเราก็ไม่มีไงแต่ว่าเรื่องจริงเนี่ยก็คุยกับน้องแบบนี้เหมือนทีเล่นทีจริงคุณผู้ชมจริงๆก็อยากมีเลยค่ะสุดท้ายเนี่ยน้องก็ไม่ได้หาให้นะเอาจริงก็คือมีก็ได้แต่ถ้าไม่มีผมก็อยู่คนเดียวได้เพราะว่าใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมานานหลายปีแล้วส่วนกระแสที่กองเชียร์เนี่ยลุ้นให้จีบเบลล่าเนี่ยนะคะไม่ค่อยเห็นเลยแต่ว่าเหมือนมีเห็นแค่แบบอยากจะให้มีงานละครกับเบลอีกอะไรอีกนะคะเพียงแต่ว่าที่เห็นเขาบอกว่าที่จีบเบลล่าจีบเบลล่าที่เห็นมาเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีนะที่เชียร์ให้จีบไม่ค่อยจะมีส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นพี่น้องกันไม่รู้ว่าสนิทกับเบลจะรู้สึกว่าเหมือนน้องสาวไปแล้วเลยแบบยังไงดีคุณผู้ชม เขาก็บอกว่ามันไม่รู้จะไปยังไงต่อนะคะถ้าจะให้ไปจีบนะหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปต่อแบบนั้นอะมันไม่ได้ไงก็คือจะให้มาเป็นแฟนมันไม่ได้ทำงานด้วยกันมานาน 6-7 ปีแล้วโอ้มันไม่ได้คิดถึงจุดนั้นแล้วอะค่ะคุยไลน์หรือว่าโทรกันเนี่ยหรือว่าเจอกันที่กองก็เหมือนคุยกับพี่กับน้องเท่านั้นเลยแต่ถ้าอยากจะถามว่าแล้วกองเชียร์ลุ้นมากเลยอยากจะให้เป็นคู่จิ้นคู่จริงกันมากเลยถามว่าจะเชียร์ไหมก็เชียร์ได้ก็เชียร์ไปเลยคุณผู้ชมสเปคตายตัวเนี่ยจริงๆไม่มีหรอกชอบผู้หญิงที่สวยน่ารักปกตินี่แหละเหมือนผู้ชายทั่วไปเลยเบลก็ตรงสเปคเหมือนกันตรงที่ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็เราค่อนข้างที่จะสนิทกันเห็นหลายๆคนเนี่ยเหมือนแบบก็เชียร์กันใหญ่อยู่นะคะแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยก็เห็นหลายๆด้านของเบลเหมือนกันเหมือนอยู่กับแฟนแล้วแบบตอนแรกเราก็จะรู้สึกแบบ มันหวือหวามันแบบตื่นเต้นคุณผู้ชมขาเขาหล่อเขาสวยเหลือเกินแต่พอมาเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า ความพิเศษ ความแบบอุ๊ยอู้สวยว้าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มหายไป มันก็กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันกลายเป็นความผูกพันที่เหมือนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคบกันแบบเพื่อนมากกว่า ผมมองเบลอย่างนั้นเลย ตอนนี้เนี่ยเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ทำงานกันนะ อย่างต่อเนื่องอ่ะก็มองว่าเอ้ยเขาสวยว่ะสวยมากก็พี่เบลอะนะคะ คือเวลาใครเห็นก็ชมว่าสวยอยู่แล้ว แต่พอทำงานกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันเห็นกันจนชินเนี่ยนะคะ กลายเป็นว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่าอยากให้เป็นน้องสาวแทนมากกว่า แต่ก็เอาจริงๆเนี่ยไม่รู้ทุกอย่างหรอกนะ มันไม่ถึงขนาดที่รู้ทุกอย่างของเบล เพราะว่าผมเองก็ยังให้เกียรติน้องไม่ยุ่งกับเรื่องส่วนตัว หรือว่าไม่ได้มีการถามอะไรที่แบบไปละลาบละล้วงขนาดนั้นที่เป็นส่วนตัวไม่เคยถามเลยทำงานด้วยกันมา6 ปีเนี่ยไม่เคยคุยนอกเรื่องนอกจากเรื่องงานในกองอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถามว่าเป็นโควิดเป็นยังไงมากกว่าแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรแบบมากมายไปกว่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกระแสที่หลายๆ คนอยากจะให้เปลี่ยนจากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงเนี่ยกระแสถามว่า เชียร์ได้ไหมก็เชียร์ได้นะคะเชียร์ได้อยู่เขาไม่ได้ว่าอะไร แต่เขาเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับเบลล่าจริงๆค่ะ เพียงแต่ว่าคิดแบบพี่น้องเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีการทำงานด้วยกันมาก็นาน 6-7 ปีคุณผู้ชมค่ะแต่จริงๆก็อย่างที่พี่โป๊ปบอกนะคะ แรกๆที่เราเห็นใครสักคนหนึ่งอะถ้าเปรียบกับแฟนอะเราเห็นใครสักคนแบบ คนนี้หน้าตาดีจังเลยอะอยากรู้จักอยากทำความรู้จักชอบอะแต่พอเริ่มหมดความคลั่งรักหรือว่าเริ่มอยู่ด้วยกันไปอยู่ๆกันไป พอเราเริ่มได้เห็นนิสัยของกันและกันมากขึ้นหรือว่ารู้จักกันมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะคะแต่ความรู้สึกที่แบบมันกระชุ่มกระชวยหัวใจเหมือนตอนแรกเนี่ยมันก็เริ่มลดลงแล้ว ตอนนี้คุณโป๊ปเขาเลยบอกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ดูแลกันแบบพี่น้องดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะ จับคู่จงคู่จิ้นให้พี่โป๊ปกับใครเนี่ยก็ลองกระตุกกระตุกดูก็ได้นะคะเผื่อพี่โป๊ปเนี่ยเขาจะเห็นแล้วเขาจะแบบเฮ้ย ได้อยู่นะอะไรแบบนี้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม